สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ผัดหอยลายแกะ โหระพา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหอยลายแกะนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนู ผัดหอยลายแกะ โหระพา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระทะนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำมันนะครับ ใส่ลงไป เมื่อใส่น้ำมันเสร็จแล้วนะครับ กระทะน้ำมัน เราเริ่มร้อนแล้ว ต่อไปผมก็จะใส่ กระเทียมนะครับ กระเทียมสับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ผัดเจียวให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ เมื่อกระเทียมเราเหลืองหอมดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะ นำหอยลายนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราผัดหอยเรามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน ต่อไปผมก็จะเติมน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟ ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ผมก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ให้หอยลายสุกแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งหอยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หอยเราก็น่าจะสุกแล้วเราก็เปิดฝาดู ตอนนี้หอยเราสุกแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเอา หอมหัวใหญ่ กับพริกชี้ฟ้าแดงที่เราซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลยนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับขั้นตอนการทำก็ง่ายๆสำหรับเมนู หอยลายแกะ ผัดโหระพานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการชิมรสชาตินิดนึง รสชาติเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะใส่ ใบโหระพานะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่มากก็หอมมากนะครับใบโหระพา เสร็จแล้วนะครับก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดไฟเลย ขั้นตอนการ ทำ หอยลายแกะ ใบโหระพาก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเสร็จแล้ว พร้อมสามารถที่จะตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลา ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ